สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
คู่จิ้นจริงมั้ย
และวันนี้นะคะเราก็จะมา reaction
EarthMix อีกแล้วจ้า
รายการ E M S
EarthMix Space จ้า
ก็คือชื่อตอนว่าเอิร์ธลากมิกมาออกกำลังกายจะรอดหรือจะร่วง
อืมกายอ๋อ
ก็คือพาน้องมิกมาออกกำลังกายเนี่ยนะ
จริง
พาไปกินยังดีกว่า
จริงแบบให้น้องกินที่อะไรไม่ชอบแบบเนี้ยแล้วจะดีกว่าอะไรแบบเนี้ย
ก็คือมาดูกันนะคะแบบเออ จะรอดไหมก็คือแบบการที่แบบ
เออ
ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครั้งที่แล้วอย่างตอน
อืม
อี พี หนึ่งเนี่ยก็คือเขาแบบว่ามิกให้เอิร์ธกินปลาร้าก็คือแบบสิ่งที่มิกชอบ่ไปแล้วก็คือ
ใช อืม
อาทิตย์เนี้ย อี พี สองเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเอาสิ่งที่แบบมิกอาจจะไม่ได้คุ้นชินอาจจะไม่ชอบแต่เอิร์ธอาจจะทำประจำอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เออ อืมเขาจะแบบเขาจะมาแกล้งอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้
จริงเขาจะมาดูว่าคู่จิ้นจริงไหมอีกแล้วคู่นี้จะไงก็คือไปดูกันนะคะว่าแบบเออ
อื ม ในความออกกำลังกายอ่ะเออในความออกกำลังกายมันจะแบบมีความหวานไหมหรือว่าจะตีกันก่อนอะไรแบบนี้
จะรอดหรือจะร่วงเอางี้ บวกบวกหนึ่งตี
<laughs> บอกเลยจ้า
ก็นั่นแหละค่ะไปดูกันดีกว่าค่ะเริ่มแหละ
E M S Earth Mix Space E M S Earth Mix Space ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบ้านของผมเองครับ
วันนี้แบบพิซซ่า
ใช่เราก็เดินทางมาจากตึกตึก
อืม ตัดนะฮะ
จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับผมอ่ะ
ใช่ นี่คือครั้งแรกที่มีกล้องเยอะขนาดนี้มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวใช่ไหมคุณ
สี่ตัว
ที่อยู่บนรถของผม
นับอันนี้ปะ ไม่นับโอเค
อันนี้กล้องรถ ตลกอะเนี่ย
เมื่อเช้าเราไปทำอะไรกันมา
ตอนเราจำไม่ได้จ้า
ครับ เมื่อเช้าเราไปทำธุระส่วนตัวมา เอ๊ะ บอกได้ไหม
เอ่อเมื่อเช้าเราไปทำงานกันมาครับผมเป็นแบบว่าเป็น
อ่าทำงาน
secret อยู่นะจ๊ะทุกคน
ทุกคนต้องติดตามครับบอกเลยว่าดีมากๆอืม
ดีมากๆเลยฮะ
โอเค
ไม่ได้เจอเพื่อนมาแบบสักพักแล้วเนาะมิก
ใช
อื่ม ใครนะที่ไม่ค่อยได้เจอช่วงเนี้ยพ่อตังไหมฟอส
เขาตังหนึ่งไหม
ท็อปแท็บม่อนอะไรเงี้ย พี่เต พี่เตก็
พี่เต
พี่เตก็เจอบ้างตามตึกอะไรเงี้ยใช่พี่เต
เจอบ้างเจอบ่อยพี่เตอ่ะ
ล่าสุดอาร์ม ดับเบิลยู ซี ดีกว่า
แต่คนนี้เจอบ่อยไม่
อืม
เจอบ่อย
ไหวเปล่า
เจอบ่อย
<laughs> จะเริ่มโทรไหมแล้วคุณ
ก็ต้องโทรแล้วแหละ
หรอ
เค ที เค ทีเพื่อนรักยังไงเพื่อนรัก
เออสวัสดีเข้าตัง
เอ้ย สวัสดีขอตอ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างนี่ไปไหนกันเนี่ยฮะ
กำลังไปบ้านพี่เอิร์ธไปถ่ายรายการครับยังไงเพื่อนคิดถึง
คิดถึงโอ้ย
อุ้ย
ตุ๊กตาข้างรถก็ดีนะตุ๊กตาข้างรถก็ดี
<laughs>
เอ้ยเขาดีมาตั้งนานแล้วคนเนี้ย
ว้า
เออ
โอเคเพื่อนขอบคุณมาก
ชงหนึ่ง
บายบายเข้าตังเจอกัน
โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนรักใครต่อดี
ใครอีกครับ
ชอบตอนที่แบบ บ๊ายบายเพื่อนรัก
ผมอะเอาต้องบอกตรงๆเลยนะว่ามิกอะเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยได้ทำงานกับคนอื่นสักเท่าไหร่ก็จะมีข้อตังเนี่ยครับที่สนิทด้วยแล้วก็อีกคนหนึ่งที่สนิทที่สุดก็น่าจะเป็นพี่เอิร์ธ
ก็น่าจะเรื่องอะไร
คุณกรอกตาทำไม
มองแรงว่ะ
อาร์มดับเบิลยูมะ
ทำไมเมื่อกี้ว่ามองแรงขนาดนั้นอ่ะ
ครั้งที่แล้วอ่ะเขาโทรหาเรา
อี ดับเบิลยูเนาะ
เดี๋ยวครั้งเนี้ย เราต้องโทรหาเขาบ้าง
ฮัลโหลสวัสดีครับตอนนี้นะครับคุณกำลังอยู่ในรายการ
E M S Earth Express
เออ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่
ไหนอยู่ไหน
ไหนคุณอยู่ไหน
เฮ้ยบ้านผมนี่
อ๋อเฮ้ยอยู่หน้าบ้านเลยเหรอเนี่ย
อันนี้คอนเทนต์อะไรเนี่ยโทรหาไปเรื่อยเหรอหรือว่า
ใช่
โทรหาไปเรื่อยในในฐานะไม่ค่อยมีเพื่อน
หาไปเรื่อยเหรอ
พี่อาร์มเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
น้อง
อ่าช่วงนี้ก็โอเคครับเรื่อยๆถ่ายรายการจุกๆ
เรื่อย
จุก
เลย
ๆอ่
จุกอ่า
หลายรายการ
า
งานเยอะนะ
งานเยอะช่วงเนี้ย
พี่อาร์มกินข้าวยังโอเค
พี่รอกินข้าวเย็นบ้านเอิร์ธ
โอเค
ได้
ได้
รอก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวไปทำกับข้าวให้จ้ะเออ
พี่อาร์มเดี๋ยวเจอกัน
ได้
โอเคได้ครับผม
ได้ครับ ครับ
บายครับ
ครับ
เออถึงบ้านผมแล้ว ยังไงเข้าไหม
ครับผม เข้า
ไม่กล้อง
นั่งไหม
นั่ง
เขาอะ
นั่ง
ไปไปนั่ง
ถ่ายให้หน่อยจ้า
เขาไม่เคยเห็นคนถ่ายเห็นเลยสักครั้ง
อย่าเพิ่ง เดินไปเดินไปคุณเดินไปอ่ะคุณนี่คุณนั่งนั่งนั่ง
โซฟาก็มีเนาะ ตลกนะเดี๋ยวนี้ตลกอันนี้
เออ อ่ะนั่งนั่งนั่ง
เออ อ่าโอเคเอา
นั่ง
เอ้ย
นั่งนั่ง
คุณนั่งคุณนั่ง
โอเค
เออ
โอเค
โอเค
คุณนั่งคุณนั่งคุณนั่ง
โอเค มีขอร้อง
ขับรถมาเป็นยังไงตีกันหรือเปล่า
โอเค
ไม่ตี
อ่ะเดี๋ยวก็รู้
ไม่ตี ไม่ตีเลย
วันนี้เขาเขาปี๊ดแต่ผมนะในคลิปนะเขาปิดนิดนึงนะ
ผมไม่ได้ปี๊ดผมไม่ได้ปี๊ด ผมแค่รู้สึกว่าใครทำอะไรได้อย่างนั้น
เอา
เออ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ขนาดไม่ปี๊ดนะเนี่ยอ่ะยังไงอ่ะ
อ้าว ไม่คุณอ่ะไม่ชอบให้คนอื่นเขาแบบพูดมีใส่คุณใช่ไหมแต่คุณทำกับ
อะยังไงอะ
เอางี้เดี๋ยวผมให้ช่วงศาลที่เคารพครับผมวันนี้ผมให้ทุกคนตัดสิน
คนอื่น
โอเค
เขาให้การจริงกันนึกว่าเขาตีกันเรื่องอะไร
ของผมตลกกว่า
ทำไมอ่ะ
คุณวิ่ง
วิ่งเหรอ
คุณวิ่งเราจบไง
ภูวินเนี่ยเหรอ
อะไร
ภูวิน
เกี่ยวอะไรภูวินบอกว่าของมิกเอง
อะไร อ๋อตะกี้แบบวิ่งคืออะไรวิ่งหรือภูวิน
ของมิกเอง
อ๋อของมิกเองอ๋อฟังไม่ออกทำไมต้องกระโชกฮากเสียงไม่เข้าใจ
อะไรวะ
ฮะ
มันต้องกระโชกฮากเสียงไม่เข้าใจ
ตอนไหน
ตะกี้เนี้ย
เอาเอา
ไม่ได้กระโชกโฮกฮาก
นี่
กระจก
ที่คนอื่นทำใส่ก็ไม่ชอบ
อืม
อย่าทำใส่คนอื่น
ตี
เออ
เข้าใจไหม
กันเหมือนแฟนกันอะ
สรุปใครผิดวะ
เห็นไหมบอกแล้วเขาคิดดู
ไม่ คุณไม่ชอบให้ผมแบบให้เน้นเสียงใส่แล้วคุณทำกับเขาคนอื่น
ผมแค่พูดเร็วเมื่อกี้เพราะว่ามันเป็นในซีนพอดีมันแบบ
นั่นแหละ
โอเ
พูดเร็วๆอ่ะ
อืมแต่ผมไม่
ค
พูดครับเมื่อกี้
ฟังไม่ออกไงผมก็ถามหลายรอบไงแล้ว
เหมือนมิกเสียงอ่อนแหละ
อืม
ผมก็พูดให้ช้าลงแล้วก็
คุณก็แล้วคุณแล้วคุณก็เน้นคำ
stress ให้
โอเค
เอาแล้วตีกันแล้ว
มันชัดขึ้นไงผมจะได้แบบ
ตีกันแล้ว
ไม่
ผมพูดว่าอะไร
มวยต้องขึ้นแล้ว
มันดูเหมือนรำคาญเหมือนที่คุณไม่ชอบนั่นแหละ
ผมไม่ได้รำคาญผมแค่ stress คำให้มันชัดขึ้นคุณน่ะ
อ่ะตอนตอนตอนที่ผม stress คำให้มันชัดขึ้นคุณก็หาว่าผมมาขึ้นเสียงใส่ถูกปะ
ผมพูดตอนไหนผมยังไม่ได้พูดเลยโอ้
โอ้โห มิก มิกแล้วนะเริ่มมิก
อย่า
อีนี้เนี่ย
แล้วนะ
คุณอย่ามา
ขึ้นสังเวียนแล้วอะ
ตอนที่ผมพูดอย่างนี้คุณก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ
ว่าเธอจะห่างไปไกล ไม่มีทาง
เอ้ย
อ๋อ
แล้วเขาก็เน้นเสียงเหมือนตะคอกเสียงใส่ผมอ่ะอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ตะคอกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ผมรู้สึกว่า ผมแบบเนี้ยผมเคยทำกับมิกแล้วแล้วมิกไม่ชอบ
อ่า
เออ
แล้วมิกมาทำกับผมทำไม
ใช่
ไม่คือคือผมเนี่ย
เออ
stress เสียงแล้วก็เพิ่มความแบบความเข้มของเสียงเฮ้ยคุณคุณนี่
ผมพูดอย่างนี้แล้ว
เนี่ยเนี่ย
คุณว่าคุณว่าใครเป็นคนเริ่มคุณว่าใครเป็นคนเริ่ม
พูดก่อน เออสารสาร
ไม่ฟังสารที่เคารพก่อนอ่ะให้ผม
สารก่อนเออ
อ่า
พูดก่อน
เสียง
โอเคอ่า
ผม
พูดก่อน
พูดก่อน
ผมแค่อะไรนะ
อ่ะพูดอะไร
แต่ใช้เสียงคำว่าอะไรนะ
เออเสียเสียงเสียง
อ๋อของมิกเองบอกผมเนี่ยของมิกเอง
เออ
น้ำเสียงอย่างนี้เลย
อ่ะอ่ะ soft กว่านี้ soft กว่านี้แต่
เดี๋ยวให้ดูในคลิปเลย
อ่ะเดี๋ยวก็ดูรู้ก็รู้
เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวรู้
อะไรอยู่ดีบอกว่าของมิกเอง
แล้วเขาก็แบบมาทำใส่ผมผมรู้สึกว่าทำไมต้องมาทำใส่คนอื่นทั้งที่ตัวเองไม่ชอบ
ของมิกเอง
เออเดี๋ยวคุณไปดูในคลิปนะคุณว่าใครกันแน่ที่แบบปีดง่าย
อ่ะได้
เอาอีกแล้ว
อ่ะคุณจะให้ผมทำอะไรบ้างวันนี้ฮะ
โอ้โหเยอะมากคุณต้องออกกำลังกายครับผมทียี่สิบห้าซิทอัพวิดพื้นเอาแค่นี้ก่อนคุณคิดว่าไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหว
คุณต้องไหว
อ่ะไหว
ถ้าคุณไหวเนี่ยผมมีรางวัลพิเศษมาให้คุณ
กิจกรรมที่เลือกมาให้มิกวันนี้เราตั้งใจจะแก้แค้นหรือเราหวังดีกับเขาบอก
แว็บแรกผมอยากแก้แค้นมากครับเพราะว่าเทปที่แล้วเนี่ยผมได้กินปลาร้าไปซึ่งผมก็กลืนไปแล้วเต็มท้องแต่ครั้งนี้
โอ้กินนิดนึงเอง
โอ้โห
ผม
กินไปไม่ถึงคำกล้าพูดว่าเต็มท้องเอาอะไรมาพูดหมู
สำหรับผมมันคือเต็มท้องของผมไงเข้าใจเป้า
อ๋อ โอเค
เออเออ
เออแต่วันนี้ผมจริงจังมากเพื่อจะให้มิกลดน้ำหนัก
อ่ะฮะ อืม อ่ะฮะ
เพื่อจะใส่เสื้อผ้าแล้วดูดีขึ้นแต่จริงๆเขาว่าหุ่นดีแล้วนะแต่ผมอยากให้เขาแบบว่าควบคุมน้ำหนักมากกว่านี้
มันอะอ้วน
ใช่เพราะว่าแบบว่าเราเสียดายเสื้อผ้าไงเสื้อผ้าหลายตัวเราก็ใส่ไม่ได้แล้ว
อืม ใช่แต่ไม่ต้องห่วง
เอ็นดูอ่ะ
ฉันไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นมิกถ้าเธอทำตามที่ฉันคาดหวังไว้แล้วเธอ
ที่บ้านนะเนาะ
อืม
ทำได้ดีเนี่ยเธอขออะไรฉันให้หมดเลยอยากกินอะไรฉันให้กินหมดเลยโอเคไหม
อ่ะ อ่ะคุณพูดเองนะ
พูดเองเนี่ย
<laughs> นี่คุณรู้ไหมว่าวันนี้ผมอยากกิน The Pizza Company เพราะเมื่อวานเนี่ยผมเห็นเขามีโปรโมชั่นใหม่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผมรอบพิเศษทุกหน้า
ครับ
อยากกินพิซซ่าเลยอ่ะ
ทุกขอบทุกช่องทางนะครับทุกวันสองถาดเริ่มต้นเพียงแค่สองร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองเออ
อ๋อ The Pizza Company นะครับเขามีนิวยอร์กพิซซ่า Triple เอ็กซ์ แอล นะครับโอ้น่ากินมากเห็นรูปแล้วผมอยากกินเลยอยากสั่งเลยตอนนี้อ๋อแต่ไม่ได้คุณต้องทำตามที่ผมบอกทุกอย่างก่อน
อ่ะโอเคในเมื่อคุณพูดแล้วนะ
ไม่แต่ออกกำลังกายแล้วมากินพิซซ่าต่อ
ครับ
อ่ะคุณเอิร์ธคุณโทรไปเลยฮะ
มันยังไงอ๋อ
คุณเอิร์ธจ้ะ
สิบเอ็ด สิบสองนะครับผมรอฉันได้เลยฉันจะกินให้หมดทุกหน้าฉันจะกินร้อยหน้าพันหน้าตามที่คุณสั่งมา
โอเค
ได้เลยแต่คุณอย่างที่ผมบอกไว้ว่าคุณต้องทำตามที่ผมบอกทุกอย่างก่อนแล้วผมจะสั่งให้โอเคไหม
โอเค
โอเค
มา
เอาแล้ว โอ้ยวอร์มไกลแล้วอ่ะ
ผมกำลังยืดเส้นให้มิกครับแล้วผมก็จะยืดด้วยท่านี้ก็คือได้ทั้งสองคนแต่ผมอะตัวแข็งไม่ไหวแล้ว
แขนไม่
ให้ได้มิกเอาแค่จับให้ได้ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนท่า
สงสารน้อง
ท่าอื่นได้ไหม
ไม่ได้ท่านี้ก่อนท่านี้คือ
คุณคุณลอง
basic มาก
อะไรยังไง
ทำทำตามผมอย่างนี้นะเออนี้
นี่
แล้วก็เอาเอาหน้าเนี่ย
อันนี้ผมถนัดผมทำเป็น
อ่าโอเคเอาหน้าให้ถึงเท้าตัวเอง
อืม อืม
หอมไหม
ใช้ได้นะวันนี้
คุณอยู่ตรงนี้เลยต่างๆมาเอาหน้าลงไป
ทำเหมือนตอนหนูไปเรียนเลยใช่ปะ
โอ้
อุ้ยแต่ตอน
ค
อันเนี้ยห่นูแบบหน้ามันพับลงไปทั้งตัวเลย
อยๆค่อยๆหายใจออกก่อนหายใจออก
อันนี้คือช่วยเรื่องอะไรครับคุณ
ช่วยไล่หลังครับ ช่วยให้อ่าหลังตรงนี้มัน
ออกไป
ความยืด
ไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
ให้มันยืดหลังได้สะดวก คุณทำทำทำก่อน
ยังไม่ถึงไหนเลย
คุณทำก่อนอ่าดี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 มาก
สงสารอ่ะ
โอเคอ่ะท่าที่สองมาท่าที่สอง
แล้วท่าที่สองมาคุณทำยังไง
อย่างนี้อย่างนี้อ่าอย่างนี้ เอออันนี้คือยืดนะแค่ยืดเฉยๆนะเบาไปเรื่อยๆคุณมันแปลกๆ
เต้นเหรอเขาเต้นเหรอ
ไม่ใช่สิขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นไปอีกไม่ใช่ถอยลงมา
เขาเต้นเหรอ
เกินไปอ่านี้ใช่นี่นี่เท่านี้
โอ้ย
ทำไมผมรู้สึกมันไม่เท่ากันวะ
นี่นี่นี่เห็นเปล่าเออ
โอเคมา
เหมือนเต้น
ผมจะพาคุณเล่นทียี่สิบห้าภายในยี่สิบห้านาที
ถ้าเพลงมาคือเริ่มเลยอย่าไปรอ
บอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วเหนื่อยมากมา
เหนื่อยเขาอ่ะ
ทียี่สิบห้าคืออะไรครับ ทียี่สิบห้าคือการออกกำลังกายให้ให้หัวใจเนี่ยมันเต้นเร็วมากขึ้น เพื่อให้มันไปเผาผลาญแล้วก็ไป burn ร่างกาย
ก็คือการ cardio แบบหนึ่งที่ใช้เวลาระยะเวลาทั้งหมด
cardio แบบหนึ่ง
ยี่สิบห้า นาทีติดต่อกันใช่ไหม
ยี่สิบห้านาทีใช่ครับอ่ะมา อ่า
อ่าไป
เอาจริงว่าผมเหมือนคนที่แบบว่าไม่เคยออกกำลังกายคุณ
คน
ทำหน้าเหมือนเขาไหม
คนเดินยัง เออ เอ้ย
เดี๋ยวอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวเหนื่อย
ยังไหวอยู่ยังเล่นอยู่
นี่คุณดูตามผมก้มมานิดนึงใช่ เกรงกลางลำตัวไว้เดี๋ยวไม่งั้นบาดเจ็บ
เหมือนเด็กอ่ะ
มาสะบัดสะบัดหน่อยไม่รู้สะบัดเพื่ออะไรเหมือนกันไม่รู้ คราวนี้แหละผมเหนื่อยผมว่าผมเชื่อว่าคุณก็เหนื่อย
เออเหมือนมิกมันโกงเลยอะเหมือนมิกมันโกงเลย
มันพักไก่ โอ้โอ้โทษทีครับผมผมผมเผลอไป
เหมือนเทรนเนอร์อยากออกเองอะ โอ้ยมันเมื่อยแล้วอะ
เอาโอเคขอขอพอไว้ก่อนฮะ
ไม่พอไม่พอต้องต่อ
แป๊บนึงผมผมอยากสอนท่าคุณให้มันแบบ perfect ที่สุด
ต้อง เออ
เอาหัวเข่าให้ขนานกับหัวแม่เท้า นี่เห็นเปล่า
มันขนาดกันเหรอ
ใช่คุณลองดูมันขนานแล้วแล้วเวลาคุณขึ้นอย่างเงี้ยคุณห้ามแบบตรงอย่างนี้ไม่งั้น
มันจะเจ็บ
เส้นเอ็นเนี่ยจะบาดเจ็บใช่
นี่เอาจริงๆนะนอกจากเขาเป็นดาราแล้วเนี่ยผมว่าเขาเป็นเทรนเนอร์ได้นะ
เอออ่ะคุณนำนำนำผมเลย
อยากส่งเร็วไม่ทัน
ทำหัวอ่ะหนึ่งสองสาม เออ คุณแค่อ่ะพยายามโฟกัสช่วงก้นแล้วก็ช่วงต้นขา
สงสารน้องอ่ะเจ็บอ่ะ
ทำต่อไปเรื่อยห้ามหยุดคุณอ่ะ
เปิดดิไม่งั้นผม
เออน่ะเดี๋ยวก่อนทำให้มันท่าถูกต้องก่อนนะเอวดิ
ถ้าผมถูกอย่างอาตอนอาดีๆ
เออเออ
เออ
ผมทำให้คุณดูสามครั้ง
โกรธ
แอนไว้แอนไว้ใช่ อ่าโอเคประมาณนี้อ่าง่ายหน่อยคุณน่าจะเคยทำใช่ไหม
ไม่เคย
ทำไม่เคยหรอ แรงขึ้นแรงขึ้น
เหมือนเต้นตลอดเวลาเลยอะมิกอะ
มิกเดี๋ยวบาดเจ็บนะทำอย่างเงี้ย
โอเค
ในระหว่างนี้เราก็ห้ามหยุดเลยไม่งั้นมันจะกลายเป็น cool down
อ๋อมันต้องบอกว่าต้องมีการ move ตลอดเวลา
ต้องมีการ move ตลอดเวลาใช่มาแล้วโอ้มีท่าเซตอันนี้โอ้โห
ว้าว
คุณนี่คุณเต้นหรืออะไรเนี่ย
สู้เขา เธอเรียนหมอยากกว่านี้อีก
น้อง น้องเหมือนแบบว่าเวลาไปแบบเจอคนเต้นแอโรบิกอยู่
ผมเป็นหมอดีกว่าทุกวัน
ทำตามเขาคุณอย่าอย่าโอ้โห
ไอ้เนี่ย อยู่สนามอะ
ท่าต่อไป
นี่ นี่
นี่ หนู มันเหมือนหนูโดนน้ำร้อนลวกตอนนี้เก่งไว้เก่งเก่งช่วงช่วงก้นแล้วก็ช่วงต้นขา คุณทำอย่างนี้สิไม่ใช่ทำอย่างนี้
น้องมิงเหมือนเด็กเลยอ่ะ
อีกอย่างที่สำคัญคือเรื่องการหายใจ
ผมเออเออใช่
หายใจให้ถูกจังหวะเพราะว่าถ้าเราหายใจถูกจังหวะมันจะเหนื่อยกว่าปกติ
ไม่ได้
อ๋อ
ดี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 
โฟกัสในการออกกำลังกาย
ดีมากดี คุณจะหยุด
เหนื่อย
ผมรู้นะที่คุณ
คุณจะหยุด
เฮ้ยดีเก่งไม่เหนื่อย เยี่ยมมาก ยอมยอมรับหัวใจตัวเองมานะ
อ่ะอ่ะ ดูก่อนดู ดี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  นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อย่างเนียน
เห็นหน้าเหนื่อย
น้องเหมือนเด็กเลยอ่ะ
ถ้าคนไม่เคยออกมันจะไม่รู้ท่าทำไม่เป็นอ่ะ
ไปไป warm แล้ว warm
อ่านี่ท่าท่าเหนื่อยเลยท่าจบเลย
ไม่ไหวแล้ว
น้องเหนื่อยตั้งแต่เริ่มแล้วจ้า
ไม่ไหวแล้ว
ขาสั่นขาสั่นขาสั่น
แต่ถ้ามีเพื่อนเอามามาช่วยออกกำลังกายอ่ะมัน happy กว่าออกคนเดียวนะผมว่าใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันมันมี ไม่ได้มีงอแงแล้วนะไม่งอแงแล้วนะ
ไม่เอา ไม่เอา ผมเอาให้ครบ
อ่าเออ
เอาให้ครบ ผมไม่ยอมเหนื่อยกันหมดไม่ยอม
เออ
หมายถึงว่าพี่ต้องทำกับผม
เขาเปลี่ยนท่าแล้วเขาเปลี่ยนท่าแล้วเขาเปลี่ยนท่าแล้ว เอาล่ะครับตอนนี้เรามาถึงท่าต่อไป
อ่ะคุณจะให้ผมทำอะไรซิทอัพ
ซิทอัพ ลดหน้าท้อง
กี่ครั้ง
แปดแพ็คต้องมาผมจะให้คุณเล่นห้าเซตก่อนสิบเอ็ดถึงสิบห้าครั้ง
โอ้โห
ต่อหนึ่งเซต
ต่อหนึ่งเซต
และถ้าแค่แบบว่าอยาก burn ให้มันแบบไม่มีไขมันอะไร
ทิ้งท่า เอาไหมเริ่มใหม่ เอาโอเคเอานี้ก่อนมา
รู้เลยนะ
หนึ่งสองสาม
รู้เลยค่ะเพราะความหวานใส่กัน
อันนี้คือซิทอัพถูกอย่างครับ
ซิทอัพครับ
หนูต้องลง
ถูกอย่างทำท่า
ถูกฮะ ถูกต้องเขาทำบ่อยไงผมเห็นอยู่บ้านเนี่ยเขาชอบทำอย่างเงี้ยแต่ทำได้แค่ประมาณสามครั้งแล้วก็เลิกเลิกแล้วไปกินต่อ
อ่า
สิบห้าครบแล้ว
เอออยู่ก็ต้องกินเอาใหม่ผมยังไม่นับเอาใหม่
ผมนับ
ผมไม่นับ
อืมเอาเลยเอาแล้วโอ้โหแล้ว
จะไม่นับยังไงผมนับอยู่
ไม่นับ
ไม่หยุด
record ไม่ทัน
ใช่ขอโทษด้วยครับเออเอาใหม่
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวพี่เขารู้
เร็ววิกทำเวลา
โอ้ยเราไปแล้วเซตหนึ่งเอา
หนึ่งสองสามหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
อ่ะทุกอันแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน
ถามก่อน
เออ
นับนะหนึ่งสองสาม
เหนื่อยนะ
หนึ่ง สอง สามคุณไม่ต้องทำมือก็ได้ผมรับให้ หนึ่งสองสามหก พิซซ่าคอมพานีท่องไว้ท่องไว้หนึ่ง สอง สาม
อี พี หน้า
โกนตะโกน ตะโกน
ท้องมายังไหนไหนรูปท้องมายังมายังแปดแพ็กยังมาแล้วฮะเหรอ
แพ็คเดียว
แพ็ก
ตอนเนี้ยผมกัปตันอเมริกาค่ะ
เอ
อะไร
อ
น้องมิกตลกทำไม
หุ่นเป็น
อะไร
อ่ะ
สามเหลี่ยมน่ะ
เป็นโล่
โอ้ย
เขาเลือกเองตอนแรกว่าจะไม่มีก็ได้แต่อยากทำไงครับบอกว่ากำลังมาแล้วมันมาแล้ว ก็เลยให้ทำแต่ เริ่มเสียงดังเริ่มเสียงดังเบาๆมิ
เก่งมาก
โอเคห้าสิบครั้งถือว่า complete
มาแล้วครับผมเดี๋ยวพิซซ่าคอมพานีของเรานะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพิซซ่าขอบชีสหน้าซีฟู้ดค็อกเทลครับผม
โอเค
อ่าเป็นไงคุณเห็นกุ้งไหม
โอ้ผมเห็นฮะเยอะมากแล้วก็กุ้งเน้นๆปูอัดเน้นๆ
อ่า เน้นเน้น อ่าและถาดต่อไปของเรานะครับผมนี่เลย
เอ่อ
พิซซ่าขอบไส้กรอกและชีสหน้า super deluxe ครับผม
โอ้โหน่ากินมากเลยครับ
อ่าแล้วของคุณอ่ะคุณมีอะไรมานำเสนอ
น้ำย่อยผมออกแล้วจะร้องจอกๆแล้วฮะตอนนี้
จอกๆเลยเหรอ
และนี่นะครับคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผมอ่าอันนี้คือนิวยอร์กพิซซ่านะครับผมเป็นหน้าเปปเปอโรนี่นะครับแต่อันเนี้ยพิเศษสุดๆซึ่งหน้านี้จะมีเฉพาะแป้งนิวยอร์กพิซซ่าเท่านั้นคือหน้า
ใหญ่ตะโกน
double Parma ham
โอ้ my god
โอ้โห
โอ้ my god โอ้ my god
โอเคเมื่อกี้เนี่ยออกกำลังกายมาไม่ได้ผลแหละ
วันนี้ผมไม่ได้กินอะไรเลย เนี่ยผมรอกิน The Pizza Company
ไม่ฟังครับ
ฟินไหมมิก
ฟินมากวันนี้
หลังจากที่ออกกำลังกายแล้วแล้วก็มาได้กิน The Pizza Company อย่างอร่อยอร่อยดีขึ้นแล้วนะ
หายเหนื่อยจริงพูดเลยว่าหายเหนื่อย
หายเหนื่อยแล้วนะหายเหนื่อยแล้วเนี่ยและหายโกรธฉันหรือยัง
ทีหน้าทีหลังนะครับ
ทำไมฮะ
อย่าขึ้นเสียงใส่ผม
เอา
คุณนะขึ้นเสียงใส่ผม
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วทำไมทำไมอ่ะ
เอานี่ไงนี่ไง
เอาแล้วตีกันแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงอ่าคุณพลาดไปแล้วครับ
ว่าอะไร
คุณโดนลบไปหนึ่งคะแนน
หรอ
เพราะคุณขึ้นเสียงใส่ผมแล้วคุณก็หาว่าผมขึ้นเสียงใส่คุณ
เพราะว่าผมได้กินพิซซ่าวันนี้ไงทำให้ผมมีพลังขึ้นมา
แล้ว
พร้อมที่จะเถียงคุณต่อได้
คอมพานีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทุกหน้าทุกขอบทุกช่องทางทุกวันถึงแปดพฤศจิกายนนี้
นี่คุณรู้ไหมแต่ว่าผมเนี่ยอยากกินพิซซ่าเบคอนเบรกแตกนะ
มันคืออะไรผมไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลย
คุณลองจินตนาการผมนะจินตนาการผมนะ
จินตนาการผมนะ
เฮ้ยคุณคิดอะไรกับผมเนี่ย
โอเค
เป็นไงน้องอะเป็นไง
ดีนะครับน้องเขาถือว่าทำได้โอเคเลยอาจจะมีบางท่าที่แปลกๆไปบ้าง นี่การเริ่มต้นออกกำลังกายก็ถือว่าโอเค ซึ่งเขามีจุดมุ่งหมายชัดเจนมากเลยนะเขาอยากที่จะกินเอ่อ The Pizza Company ต้องยอมเขาในเรื่องกิน
เออ
ก็ต้องให้เขาแหละ
E M S Earth Mix Space
อืมก็จบไปแล้ว
ก็คือ ขำตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิป
ไม่ละคือความความมิกออกกำลังกายอ่ะเหมือน้เต้นตลอดเวลา
น้องมิกอ่ะ โอ จริงแบบถ้าแบบจูบูเหมือนเด็กอ่ะ
ก็คือแบบเหมือนคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเนี่ยเวลาทำอะไรแค่เบื้องต้นอ่ะมันก็จะแบบปวดเนื้อปวดตัวปวดกล้ามเนื้อไปหมดแล้วอ่ะแล้วคือน้องแบบเอ็นดูอ่ะ
เออ จริงแล้วสรุปใครผิด
ไม่รู้ค่ะ ก็คือให้ตัดสินกันเองนะคะว่าสรุปใครผิด
ค่ะ
ไม่รู้จะเข้าข้างใครค่ะ
อืม
ก็คือตีกันก็คือตีกันสุด
จริง
คู่จิ้นจริงไหมเอางี้ตีกันขนาดนั้น งงไม่งง
จริงแล้วก็มาแบบแอบหวานนิดหน่อยอะไรแบบนี้
ก็มีความเช็ดปากหนึ่งมีความแบบเอ้ยหนึ่งแล้วชอบตอนที่
อืม
sit up อะ
อ่า
ที่บอกว่ากล้องยังไม่ record
อืม
เพราะ sit up มาครั้งหนึ่งอัดแล้วนะอัดแล้วนะสรุปว่าอัดแล้วนะ
ดูนะ เอออะไรนะ
ก็คือน้องเหนื่อยช่วยน้องด้วยนะคะ
โอ้ โอ
น้องเหนื่อยก็คือน้องมีพูดตลอดว่าเดี๋ยวรอ
้เหนื่อย
อี พี หน้าก่อน
อืมเออโดนแน
ก็คือโดนแน่
่
ก็นั่นแหละค่ะใครที่ยังไม่ดูนะคะ Earth Mix Space อี พีที่สองนั่นเองแบ่บเอออันเนี้ยเป็นแบบเออภาพนี้มาออกกำลังกายแบบสนุกอันนี้สนุกจริงคือ
ใช จริง
ถ้าย้อนไปดูก็คือเราขำทั้งคลิป
จริงก็คือยิ้มตั้งแต่ต้นคลิปเลยจ้า
เออไปดูความน่ารักของเอิร์ธมิกกันแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ
ความขำของคู่นี้แบบเออเป็นจังไงแล้วก็ไปตัดสินกันนะคะว่าแบบสรุปแล้วใครเป็นคนผิด
อื ม ใช
ให้ศาลไป่ตัดสินกันว่าเอ้ยใครเป็นคนผิด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝากช่องพวกเรานะคะช่อง
จะแล้วไหม
ในช่วง
คู่จิ้นจริงมั้ย
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรานะคะและที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะทุกคน
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย